ด้วยและโดดไหมอื้อหือ นึกว่าจะอุ้ยอุ้ยดอกนี้ ดอกนี้เพื่อน เค ดอกนี้รู้เรื่องเลยนะ ดอกนี้รู้เรื่องเลยนะเพื่อนหนึ่งหมื่นกำลังมานั่นไงนั่นไงผมบอกแล้วพอใส่โบแล้วแม่งบัก พอนะเพื่อนเดี๋ยวเว็บแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ายเล่นผมนะเพื่อนนะเดี๋ยวผม
คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่าสองขวบควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ที่พี่วัวดิงของเรานะเมื่อนะ แหว่งโชคลาภจากค่าย พี จี นะเมื่อนะ มาผมว่าเหมาะกับพวกเรานะค่าย พี จี นะผมจะพูดตลอดนะ มาเดี๋ยวผมจะปั่นให้ดูนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะปั่นให้ดูนะ วันนี้จะไปกันแบบไวๆนะเพื่อนนะ เทอร์โบไปเลย ใส่โบไปเอาสักสิบ auto ก่อนปะ สิบ auto มาแล้วเพื่อนมาแล้ว เปิดแรก สองพันห้าร้อย เพื่อน เปิดสวยๆเลยมา ไหลไปลูก ไหลไปเอ้ามาอีก มาอีกครับเพื่อน มาอีก สองพันห้าพัน แล้วนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปกันไวๆนะวันนี้นะ ยาวไปยาวไปโดดด้วยและโดดไหมอือหือ นึกว่าจะอุ้ยอุ้ยดอกนี้ ดอกนี้เพื่อน เค ดอกนี้รู้เรื่องเลยนะ ดอกนี้รู้เรื่องเลยนะเพื่อนหนึ่งหมื่นบาทนะเพื่อน ยังไม่โดดนะพี่วัวของเรายังไม่โดดเลยนะเพื่อนนะ ดอกนี้หนึ่งหมื่นบาทนะเพื่อน และมาอีกเพื่อนคูณสิบ ใส่โบนะเพื่อนใส่โบเข้าไปนะเพื่อนนะ auto แล้วเติมโบนะ มาอีกหนึ่งหมื่นครับเพื่อน รู้เรื่องเลย สองหมื่นห้าเข้าไปแล้ว เหลืออีกสามวิ เคผมว่าแม่งบั๊กว่ะเพื่อน ผมว่าแม่งบั๊กว่ะ ผมว่าแม่งบั๊กว่ะเงี้ยเพื่อนหือกูสามหมื่นแล้วกูสามหมื่นแล้วเพื่อน รู้เรื่องเลย โอ้ยแล้วเต็มเผาเลย ดูดิผมว่าแม่งบั๊กว่ะเพื่อน หืมเสี้ยนเลย พอไหมเนี่ยไม่พอหรอก กำลังมานั่นไงนั่นไงผมบอกแล้วพอใส่โบแล้วแม่งบั๊ก พอนะเพื่อนเดี๋ยวเว็บแม่งเดี๋ยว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 ค่ายเล่นผมนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ใช้นะเพื่อนนะ เอาแค่นี้พอนะเพื่อน เอาแค่นี้พอเดี๋ยวผมไม่ได้ใช้นะ ผมว่าแม่งบั๊กจริงว่ะ ไหนลองนี้ไหนลองกดธรรมดาดิ เนี่ย มาทุกเบ็ดเลย พอเลยพอเลยเพื่อน เดี๋ยวโดนเรียกคืนนะ ผมว่าแม่งบั๊กว่ะเพื่อน เอาแค่นี้ก่อนเพื่อน ใส่โบนะ ลองดูลองดูเพื่อน ใส่ auto นะ auto สิบและใส่โบนะเพื่อน ผมเปิดที่สามมั้ง เมื่อกี้น่าจะเปิดที่สามครับเพื่อน เข้าเต็มเงี้ยงเลย เมื่อกี้ผมเอาเข้ามารับมาเกือบเกือบห้าหมื่นนะเพื่อนสี่หมื่นกว่านะสี่หมื่นสี่นะ รู้เรื่องนะเพื่อน เอาแค่นี้พอนะสำหรับวันนี้เอาแค่นี้พอนะ ลาไปก่อนนะ สมัครยุทธใหม่อย่าลืมนะ แจ้งแอดมินนะรับเครดิตฟรีสามสิบเครดิตนะเพื่อนนะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ